สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เขามาเยี่ยมบ้านพ่อใหญ่กองกอยค่ะ
พ่อยี่กี้
พ่อใหญ่พ่อใหญ่กองกอยเก๋ค่ะ เดี๋ยว
สวัสดี สวัสดีค่ะ บ้านเก๋กองกอยค่ะ
อันนี้ใหญ่หรือยังเนี่ย
ยายแขก
เออยายแขกที่เขาว่านเป็นเมียเราน่ะบ่
พี่ ครับ
ดังที่สุดในยูทูบ
แม่
<laughs>
เจอเยอะ
ใส่อันคฤหาสน์คือว่าคฤหาสน์ใหญ่คักแท้
ที่แล้วกันนี่หาได้
เออ
อันนี้คือเป็นความคฤหาสน์ที่ ถึงแม้ว่าจะบ่สวยแต่ว่ามากล้นด้วยความสุข อยู่แล้วร่มเย็น
อุ้ย หมากอันนี้ก็มี
แต่ไม่เคยเห็น
เอา มากระทุกโลกไม่มีไหม
หมากกระโลกที่เจ้ารักกินมานี่
โอ้ควบสมไม่เตือนนี่ผสมนี่นะ
เออเอาเอามา
เขาเจ้า เขาเจ้าว่าอันเฮ็ดบาปเราเนาะพะนะที่แท้เจ้าของไปลักกินของเขาเอง
เอาอยู่ต้นต้นหรือว่าอยู่ข้างล่าง
นี่ดินี่ดิ
อันนี้เขาเรียกว่าหมากกระทกโลก
สุก สุกบ่น่ะบ่สุกบ่สุก
นั่นเครื่อง
เนี่ยเอา
เออเออเนื้อเลี้ยงเลี้ยงน่ะ
มากระทกโลกบ้านเพื่อนเนี่ย แบบ หอมหอม
หวานเลย
เออ
หอมหอมคือจังหมักที่ดา
นี่ดิ
อ่านี่นี่หมายว่าเอาไปล่างเอา
เหนียวนี่
เอาไปล่างไปล่างไปล่าง
บ่
เอากัดกัดให้นะไอ้
เอาไปล่าง
ซีมก่อน
ไอ้ไอ้กัดให้นะ
เอามีดมีด
กัดให้น้องเขาเนี่ย
บีได้บีได้
ไปล่างนี่หวาน
บ่
เนี่ย
กัดให้น้องเขาเบิ่งนะกัดยังไงให้มันกัดกินสมมุติบ่มีมีดไหม
เอา
สมมุติไปไปปางสิแหม่บีออกแม่นบีได้อยู่
บ่มีมีดแล้วใส่แขว
อ่าอันนี้เขาออกช่องเลย เขาช่องเลย
ช่องใดก็จะเป็นอย่างหนึ่ง
เอาอะ
คือพระ
ช่องได้สิไปหยังโดนี่
คือพระกันมาหุ่มกันหมองเดียวแก้
อ่านี่อ่านี่อ่ามันต้องซิมเลย
เออมันต้องซิมให้หมู่เบิ่งว่า
มันต้องมีน้ำปลาน้ำเปล่า
ของเจ้าของหวานบ่
ของเจ้าของ
ของเจ้าของ
อืม
ของเจ้าของมันก็สิสมสมไปกันเด้อ
ว่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับสปอนเซอร์นะครับเด้อ สปอนเซอร์ครับ
สปอนเซอร์จังได
เบิงเบิง อันนี้ให้เบิง
โอ้ยมีดมือ
คือมันมันบ่เข้าคักได้หั่นคักหั่นเนี่ย คือมีดบ้านใดบ่เข้าเนี่ยเขาเจ้าว่า
เยอะ
ย่านเมีย
เอาอีกไงหวาน
ใส่
เอาเอา
เอาเกียร์บ่
อะไร
ใส่อัน
น้ำปลาแดกมาแจนะ
ไก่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 
ลักหยัง ลักหยังมาเนี่ยเมื่อวานนี่
แค่แค่
ซ่อนซ่อน
ไม่ได้ไหม
ซ่อนกับอันบ่ต้องล่างดอกกินข้างใน
บ่ล้างดอกเอาสุด
เอาล้างมือ
โอ้อ่ะอ่ะอ่ะ
ล้างก่อน
เก็บไว้อยู่ได้สนใจก่อน
เอาล้างก่อนล้างก่อน
เอาน้ำปลา
เอา
ปลาแดก
มันสุกบ่ไม่สุกอยู่
นี่นี่ อยากให้ชิมมากมากมากหนังเล่นนี่ครับ
ให้ชิม ให้ซิม
ชิม
ซิม
นี่ครับก็ช่องเจกองไฟ
อ่าเนี่ย
กินยังไงให้มันแซ่บ
เราได้แตก คนกวนคนกวน
ก็คนนะเนี่ย
โอ้ย
ก็คนหลายน้ำเละ
อันหนึ่งสองสาม คือกันกับหมู่บ้านวะ นี่หันหน้านี้
บอก ยอมรับอยู่ครับว่าต้นมะขลุกบ้านผมมีหวาน
น้ำลายแตก
ผมแม่ไปเบิ่งกับเขาวซอยซะ
ไป
น้ำลายแตก
โอ้ยมีดไหม
เพราะย่ายท้อง
เอาเอาลงกำลังไม่คิดจวด
เราต้องกินคำใหญ่ๆ
โอ้โหไม่จวด
มีดแบบนี้เขาเอิ้นว่าคนย่านเมีย
อืม
ไปกับเขากันนะไกลมึงสิวรู้
เออคำใหญ่นั่นล่ะ
ครับมันก็ลูกบ้านผมผู้ชม
ว่างั้นก่อน
มาไก่คกลก เออเหรอ
ห้ามรับตา
เอาพูดกันยังไงกินก่อนเอากินดูก่อน
เอา
กินดูก่อน จะแตกต่างหรือเปล่า เออดูดูกัน
อืม
เอาอย่างนี้
เป็นจั่งใด
สมแต่ว่ามันสมแซ่บไหม
มันสมอมหวาน
แมง
อืมมันคือ
แล้วมันหอมคือจังแบบซีดาปลาไหม
มันคือมันคือคือโลกของน้องเก๋ของก้อยออกไป
อันนี้เก๋กองกอย
เอออันนี้เลย
เก๋สุภัตตา
เออเก๋ของก้อยแล้วมันสลับร่างกันได้เหรอ
เบอร์
ฉลับล่าง
สลับร่าง
เอาบ่แม่นอันนั้นของหนูเอาโบมไง อันนี้มันมัน จากต้นเนาะ
สุขาต้นไม่ใช่ครับ
ครับ อ่ะ เอาชิมมึง
อืม
ชิมมึงเอา จับข้อให้ นี่ตารางข้อเอาหรอก
อุ๊ย
บ่เป็นว่าหรอก
เป็นแล้วเนาะ ย่านติดเชื้ออยู่
อย่าอย่าอย่าแค่นึงจะฟังใส่ก่อนเอาชิมดูก่อนชิมรสชาติดูก่อน
มันคือกันนั่นล่ะ
เอามันมันพูดเดี๋ยว
มันก็บ่ต่างกันดอกว่ามันก็ทุกโลกก็ได้
มันก็ชุลกเดี๋ยวเราว่าอยู่ดีแซ่บ
เขากินจังไดก่อนกินสิบ่
เอานี่แม่ก่อนเนาะ
บ่ขี้เดียด <laughs> บ่รังเกียจได้ขี้เดียด บ่กินสิ อืม
เอา
เข้ม
ย้ำมาสูงๆพี่น้องมาเห็น
<laughs> ทำลายแตกเลย จม
นี่แหละได้ยายจัดการด้วยเจ้า
พี่น้อง
จนมาแย่งยังความอย่างเดียว
หวานอยู่หวานอยู่ ด่างมึง
ใจว่าร้านค้าไอ้เจ๊ น้ำของน้ำแข็งพ่อบ่เครื่องดื่ม
เงินเหลือยายจอยทำทางไปซื้อน้ำแข็ง
บอแมนขอบโอ้ยไอ้ก็จะดูแลปกตินะ
อีขาวแล้วก็มาดอกอีขาวนั่น
จักสีจังมือเอาเนาะ
อันนี้เฮ็ดเอ้ย
อุ้ย
อันนี้เฮ็ดหยังวันนี้ยาย
ก็มันต้องใช้มือเปล่าก็ได้ครับ
ตำบักพริก
ใส่หม้อบ่
ใส่โคก
ครับใช่หมอ
ใส่หม้อ
มีหมองไปบนด้วยแดน
โอ้ยยายแขกต้มปลาเจ้าแม่
หมองเลี้ยงปลาไหม นี่เดียว
ต้มปลาใส่บักกอกพี่น้อง
ฉันนี่ละใส่ อ่ะ
หมายว่าแก๊สมีอยู่แต่ว่าบ่มีแก๊ส
อย่าคนมันสิเปื่อย
แม่นบ่ความหมาย
ปรุงแล้วบ่
แกะนี่อยู่คือยัง
โอ้ยทางห่างตำบักหุ่งแม่นางค้าเกินห่างมา
เอ้ย บักบักบักอันโคกนี่มันกระเด็นดีแท้ยายแขกมันก้นจ้อมเนาะ
เพราะอะไรอย่าตำมนหลายมันเผ็ด
มันมันก้นจ้อม โอ้โอ้ความหมดมัน
สุกแล้วได้ต้มปลาเอ้ยหมายถึงว่าแซ่บแล้ว
โอ้มีตรงนี้คมอยู่เด้อเนี่ย
สุกแล้วสุกแล้ว ยังแต่เฮ็ดแจ่ว ยามนี้เราไปเก็บบักกอกจั่งซี้ไปมีต้นเก็บบ่แถวนี้
บ้าน ไอ้จอยนี่
เธอกล้วยบักหอยน้ำเด้อ มีเครื่อง
มีคนอยู่ปะ
นี่ ข้าวคั่วหอมหอม มืดคักโคกกระเดินแนมบ่เห็น อันนี้มีกัญชา
ผสมกันเนาะ
อืมอืม
นี่เลยนี่ชุบ นี่เขียวกันแหละ
ย่างก็ไปไปซ่ากูสิเอามา
เอามาใส่ต้มปลาแล้วแม่ เออตำสองเทื่อฉันว่านั่นพอดีเลย อ๋อเป็นตะเผ็ดแท้ ตายกูตายวะเนี่ย เอาพี่นางยังมาให้ได้ข้างมอนลวกขนมเส้นอยู่
สองแซ่บ
ว้าว
โอ้มาซิมมาซิมให้แน่ค่ะมาซิมให้แน่
ก็กินบ่คือหมูนะ มัน ไปกินบ่จัด
โอ้อันนี้ก็สิบ่จัดโพดติ
อืม
วินมือที่
บีบบักนาวใส่ครกพอนะเต้นออกไปพุ่นไหมบักนาวไหม
บ่ต้องจิ้มก็แซ่บแล้วเรื่องมันนี้สั่น
อืมแซ่บแล้ว
เดี๋ยวเรามาใส่
กะละมัง ผ้าเขา
เอาผักกุ้งออก
มันตำสองมันต้องตำสองอันอยู่แล้ว
เอาตอนมาหุงออก
เอา ดูว่าบ่กิน สักครู่ ตีเชียว
หาลงเลยเรา จะได้ทาน
สต็อปไปก่อน
อืม
ไป
พร้อม
ค่ะพี่น้องเมนูต่อไป ก้อยหอยค่ะอันนี้คือเฮาคั่นเกลือนะคะ
ล้างมือแล้วปะ
มาล่าง กูตรี
เอ้ยพินเสียบน้ำด้วย ติงติง ปักกะห้าง
เรียกกล่องมาดิ เดะมา
บ่อยู่บ้านเปิดกล้องอยู่บ่
บ่เดี๋ยวมันจะไหล
น้ำแข็งเราเด็ก ไปซื้อไป
ยัง ไอ้เก๋บอกไอ้เก๋ไปซื้อ
อุ้ยตกใจเบิด
ก้นใส่อย่างไรฮะ
พี่เอา อันนี้เป็นลวก
ใส่เบิดหรือเปล่า
เออ
เอามา
เอามามาคน
เอาปลาแดกเฮียได้ละ
ขอทับที่
ชิมดู มันแสบบ่ บ่เขาบ่พากันเอาไปมันเจ็บเนาะ
ลงไปค่ะ ลูกโดนอยู่บ่แก่
เอาซะพี่ลวกจนมันสุกเป็นเป็นเศษขนมเป็นเศษข้าวปุ้นแล้ว
นี่คือก้อยหอย ของเก๋สุพัตรา
แช่น้ำเย็น
อันนี้กินมักกะทกลก
น้ำลายแตกโอ๊ย
สวนเราอ่ะ
ต้นนี้มันแสบมันไม่กินมาเป็นสิบหน่วยเนาะ
สดๆจากต้น
อันมีดคมก็สิมีดวงเดียวนี่น้องมันแห้งนี่เนาะ
เดี๋ยว
คมอยู่บ่ เพื่อปอกไปจ้ะ
เบิ่งคนฝนหลดมีแขววะ
ใส่อันหอมมันนี่เด้ หอมต้นนะ
หอมต้นก็ใส่
โอ้ยทาฝนเม็ดนะ
เอา นะ เอาอยู่ด้วย
ไปไปเบิ่งน้ำเพิ่นนะเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
บ่ต้องไม่เลยบ่ต้องยาก
เออ
ให้มันช่วยเรื่อยๆมัน ว่ามันขึ้นนู่นหรอกว่าสุกมันเป็นเส้นยังไง เขาลวกแล้วก็มาพาน้ำเย็นอีก
เอาขวดดิยาย
เขาจะไปซื้อน้ำแข็ง
ยายเอาขวดดิ
แม่ครัว
แกมากกูไปซื้อให้
แม่ครัว
ว่าจะได้ยังเลย
นี่ล่ะเพิ่นบอกว่า
ซื้อน้ำแข็งปะ ไปยืมรถเอ็น เนี่ยของฟ้องไป ฮะ บ๊ายบาย
นี่ยัง เบิกบ่
มา
นั่นนั่นแล้วเบิกนั่นแล้วไหม
น้ำโคกหนูซื้อมาแล้ว
ไป
กินมื้อนี้แล้วน้ำแข็งถ้าจะไปหยอกกันนะ
ขอป้าฟังเหรอ
ว่าดี ต้มปลากระตักแล้วโพด
เอามันตักอันนี้เนาะบ่เป็นหยังเอิ้นเพิ่นมาหุ่มโลด ไปเว้าอยู่หันบ่ได้
คือเบิ่งอันนั้นว่าหันหันท่านเองลวกอยู่
เพราะว่า มันก็บ่ายสองแล้วเนาะบ่ายโมงบ่ายสองแล้ว
บ่เจ้าเด้นี่
นั่นแล้ว ใส่ปลาแดกนำเด้อเธอ
ใส่ตัว มาใจได้น่ะ
บ่ อยู่บ้านได้ออก นี่แต่ชื่อน้ำแข็งนี่งานที่บ้านได้ออก นั่นน่ะกินข้าว
เน่ากับเน่าอ่อน ก้อยหอยพี่น้องก้อยหอย
ดูมันโทรมาตั้งเค้กให้แม่มันเกิดมัน
มือเยอะขึ้นมา
เดี๋ยวเงินไปไปจ่าย
ผงชูรสใส่แล้วบ่
ใช่แล้ว
<laughs>
เขาขวดเขาขวด
เป็นห่วงแต่ผงชูรสอย่างเดียวเลยทางนี้ ลืมหยังก็ลืมว่าห้ามลืมผงชูรสว่ะ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย ปวดปวดใส่อยู่
อืม หอมเขาขวด บักพริกก็แดงดีแท้
มันบ่แดงดีอย่างเดียวมันเผ็ดพร้อม
อืมจิ้ม
แหน่ซิมอีกแล้ว มาหั่นพ่อไอ้นั่นยายแขกเอาน้ำใส่อีก
น้ำมันบก
อืม เดี๋ยวหน่อยมัน
ไม่ผม
เดี๋ยวซิมกัน
อืม ตำบักหุ่งสิไข่เครือเอิ้นเพิ่นเลยเด้อ
อืม
ฮะ ไปยังเอาบ่นี่
เพราะว่า
เข้าไป
จานนี้ก็ได้ เอาตักไปสองจาน เพิ่นนึงซอยก็ซอยไปจ้ะ เข้มว่ะ
อืม
เซผงชูรสอีกนะ
ได้แล้ว ส่วนหนึ่งหั่น
เขามีผักหยังกินกับตำบักหุ่ง
พูดปะ พูดไหม
ได้อยู่ บ่มีบอลกระดาษตีแถวนี้ ใส่พริกอีกเก็บ
บ่เผ็ดบ่
อืม คือจังสิอิ่มแล้วนี่ล่ะ
แม่นบ่คือบ่ใส่ผงพริกหน่อยเอา
เออใส่พริกมาก็ได้
เข้มว่ะ บ่ สัมผัสปลาแดกนี่ ตักก็ได้
ใส่จานนั้นด้วย หน้าตามันได้อยู่นะคะทุกคนแต่มันเค็มนิดนึง แต่ก็บ่เป็นหยังกินกับข้าวพอดี หนูว่า เพราะหนูกินเค็มมาอย่างเนาะ ซีมจนอิ่ม